กินกับแรดิช กวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็ ผักบ๊วยเล้งนะคะ นี่ของพวกนี้ก็คือแบบว่ามันจะทนความหนาวได้ไงนะคะ มันปลูกช่วงนี้ได้นะคะ แล้วก็ผักสลัดดูนะคะ ปุยเอาเอ่อเม็ดกระถินมาหว่านเนี่ยกำลังขึ้นนะ จะได้กินยอดมันหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ผักกาดเขียวปีไว้พันเบิงผักชีกับพ่อได้เล่มกินอยู่นะคะ นี่ หน่อไม้ฝรั่ง นะคะ จะไว้ให้มัน สูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่แต่ว่า อยากเอาไปเลยแล้วนะคะ โอ้ยหักเลยนะคะ พา เอฟ ซี ไปกินขนมจีนนะคะ อันนี้นะคะ ใบเขาคล้ายผักชีลาวกินแทนกันได้นะคะ ใบยังก็ หินโขเห็นไหม หัวมันเป็นอย่างนี้นะคะ หัวก็เอาไปตำกินได้ กินเป็นผักแกล้มได้ค่ะ ดูผักสลัดของเรานะคะกำลังเริ่มโต วิจะเก็บ ใบหอมไปใส่น้ำยาขนมจีนเนาะ ดูนะคะ ผักชีลาวก็เริ่มหวานได้แล้วไม่ใช่ผักชีลาวของสเปนนะ อันนี้นี่นะคะโอ้ย บักไงก้อนนี้คือแบบว่าลำเขาใหญ่นะคะ หักเอาโลดแล้วนะคะ ถ้า จะมาตัดแต่งก็เอามีดมาตัดเอา กินผักใบเขียว นี่ หักแม่งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกให้เฮาจะกินไม่เรื่อยๆ ป๊าบ ได้ละไปกลับบ้านนะคะใส่หน่อไม้ฝรั่งของเราลงไปใส่ลงไปน้ำยา สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีปีใหม่ <laughs> ไทยนะคะ สวัสดีสงกรานต์ดูไม่ได้คลิปเฮ็ดคลิปกินหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ข้าจะเฮ็ดเวียกมาเด้อมากินข้าวปุ้นนำกันค่ะ พาไปเก็บผักในสวนนะคะ มากินขนมจีน น้ำยาปลากระป๋อง ใส่ใบหอม ใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นปลา กินกับแรดิช หน่อไม้ฝรั่งของเราคืออวบอัน สองวันได้ตัดทีหนึ่ง เห็นไหมเรามีผักนะคะในสวนของเราอยากกินยามไหนก็ได้กิน ประหยัดเงินได้ตั้งหลายยูโรเลย หน่อไม้ฝรั่งไซส์ใหญ่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามยูโรห้ายูโรไปแล้ว ได้ประมาณเจ็ดก้าน ใบหอมเนี่ย ปลูกไว้กินเองรอดค่ะ ใช้หัวหอมแค่หัวเดียว งามมันแตกมากปักลาย ตัดใบไม่ให้กับเขาได้เรื่อยๆ อันนี้นะคะ ปลูกตั้งแต่หน้าหนาว <laughs> จนหน้าหน้าหน้าร้อนจะเข้ามา ก็ยังได้กินด้วย นี่ก็เหมือนกัน หวานอร่อย ผักตอนช่วงหน้าหนาวคือมันมีรสชาติที่แบบอร่อยนะคะไม่ค่อยเห็น <laughs> ไม่ค่อยเหม็นหืนนะคะเหมือนเนี่ย ถ้าปลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ยออกหวาน จะไม่ค่อยเหมือนอันหัวไชเท้า มันจะเห็นน้อยลงแล้วก็มีรสชาติออกหวานหน่อย เฉพาะในถาดนี่คือใบหอมเยอะแล้ว บ่มีผักแกล้มเขาเป็นหยัง